จางหายกับสกอร์ที่ตามหลังอยู่หนึ่งจุงยัดมาเนี่ยตรงกลางครับเดี๋ยวยกมาโอ้นี่ฮะยกมาผิดเหลี่ยมมาเป็นด้านไข่ตุนครับเก็บบอลแล้วดูครับเลี้ยงตัดในถ่ายมาทางขวาดูครับไม่เร่งไม่รีบครับขยับกลับมาใหม่เนี่ยอยู่ที่ไข่ตุนครับผู้เล่นหมายเลขสิบของทางด้านทีมงานครับนี่ครับเจริญรุ่งเรืองฮะ
มาดูว่าไข่ตุนแล้วอยู่แล้วย้อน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 เยอะเลยฮะโอ้จังหวะนี้ย้อนแบบนี้ตำรวจก็จับสิฮะ
ดูจังหวะนี้ย้อนหลังไปนิดนึงครับบอลหลุดออกหลังครับหลุดต้องเล่นครับลูกทุ่มจากเส้นข้างของทางด้านจางหายดูครับขึ้นมากันต่อครับ
สนามที่สองนะคู่ต่อไปเชิญได้เลยนะฮะเสือดำ ทู เอส นะฮะ ทู เอส เสือดำนะ อีกทีมหนึ่งจำไม่ได้แล้ว เป็นทางด้านของอะไรนะห้องบอล ห้องบอลจำไม่ได้ว่าห้องบอลอะไรวะ ทางด้านของเนี่ยทีมงานของจางหายแล้วก็แยกบอลมาได้ฮะดูว่าทีมงานของจางหายยัดเข้ามากลางทางด้านของเนี่ยอาโซบริเวณเจ็ดสิบสองอาโซมาที่ทางของเจษฎาพงศ์เข้าซ้ายแล้วบิดยัดเข้ามาหนึ่งสองออกขวาเพื่อนย้อนหลังกลับมาแก้ไขไม่ได้ยังเป็นบอลทางของเนี่ยจางหายผู้เล่นหมายเลขเก้าสิบหกก็ทางของวลากรฮะ
ดูบาลากรขยับกลับมาครับเซนเตอร์แบ็กยองยัดขวามาจังหวะนี้ไม่ดีคือบอลหลุดออกหลังไปครับดูครับลูกตั้งเล่น ลูกตั้งเล่นของทางด้านนี้ครับทีมงานครับเจริญรุ่งเรืองฮะ
บอลทางด้านของเนี่ยเจริญรุ่งเรือง อยู่ดีนี่ฮะ ยกมือสวัสดีลูกบอลผู้ตัดสินเนี่ยเป่าเร่งละผู้รักษาประตูยังทางด้านของเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขยับไปไปไปกันต่อทางด้านซ้ายทีมงานของเจริญรุ่งเรืองฮะ
ดูครับนี่ครับบอลนำอยู่ครับไม่เร่งไม่รีบครับเปิดบอลคอร์สยาวๆมาแล้ว ไม่ดีครับจังหวะนี้เปิดลึกไปนิดนึงครับบอลหลุดออกหลังครับลูกต้องเล่นจากเส้นเขตประตูของด้านจางหาย ดูครับกับสกอร์ที่ตามหลังอยู่หนึ่งตุกครับขยับเข้ามาสั้นๆนะเอาเครื่องแดนกลางเปลี่ยนแกนมาใหม่ครับริมเส้นฝั่งซ้ายบริเวณสามครับเริ่มเล่นบอลขึ้นมาครับในพื้นที่ของด้านนี้ครับเจริญรุ่งเรืองครับ
แล้วก็ดู หลุดออกข้างเป็นบอลทุ่มมาเนี่ยอาโซะทุ่มย้อนมาที่หน้าของเจษฎาพงศ์ดูที่มาของเนี่ยจางหายเอ็กซ์สมายฟาร์มย้อนกลับมาถ่ายบอลกันใหม่ดูแล้วผู้รักษาประตูหลุดกวีต้องตามขึ้นมาเล่นนะมาดูว่าแล้วเฮ้ยหลุดกวีโอ้จังหวะนี้ยังได้บอลอยู่ที่มาของเนี่ยจางหายเอ็กซ์สมายฟาร์มไปที่ทางของเนี่ยหมายเลขสี่สิบเก้าน่าจะเป็นทางด้านของกิตณัฐยา
ดูครับขยับกลับมาครับริมเส้นฝั่งซ้ายเดี๋ยวดูจ่ายขนานเส้นมาจังหวะนี้ซ้ายยัดยัดเข้ามาแล้วหูนี่ครับ
ออกหลังตะข่ายไปฮะ
เอาออกให้ตรงจุดนะครับนี่ครับเปลี่ยนตัวนะเข้าออกให้ตรงจุดนะครับผู้ตัดสินครับ
เอา
เปลี่ยนตัวนะเข้าออกตรงกลางสนามเท่านั้นนะฮะ
อ๋อเดินไปนึกว่าใช่ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อเหรอ
ใคร
โน่นน่ะ
อ๋อเขาไปเปลี่ยนเสื้อ
อ๋อ
เสื้อมันสีเป็นเป็นแสดกับอันนี้
แดง
แดงเออเขาเขามีเสื้อมาสองชุด
อ่า ครับ
เออ
ใส่สีม่วงให้นี่ฮะ แล้วเอ้า ไม่ได้อะลูกที่สองอะไข่ตุนแล้ว จังหวะนี้ฮะตัดมา ดูบอลทางด้านของ เนี่ย ทีมงานเนี่ยอาโซแล้วดูอาโซความแข็งอะดูอาโซตัดขวา ดูอาโซอะลูกบิดกลับมาที่ทางด้านของเนี่ยกิตทีอะ ดูว่าทางด้านของอาโซขยับไปไปสามสิบเอ็ดจะเป็นทางด้านของวุฒินันตามหลังอยู่แค่ ลูกเดียวก็ทีมงานของเนี่ย อาโซ ย้อนกลับไปที่ทางด้านของเนี่ยลุงกวีผู้รักษาประตูดันขึ้นสูงก็ตามหลังแค่ตุ่มเดียวก็ทีมงานของจางไอเอ็กซ์สบายฟาร์มแล้วดูยกมาคัตแบ็กกลับมาแล้วจับบอลแล้วยาว
โอ้
แล้วยังไม่ออก
ยดู บอลของจางหายครับจังหวะโอกาสตีเสมอแล้วยัดมาโอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่ครับยังไม่ได้ครับลูกตีเสมอของทางด้านจางหายเอ็กซ์ไมล์ฟาร์มครับ
โอ้
โอ้จังหวะแรกนี่เสาครับจังหวะที่สองครับยิงหลุดกรอบไปเองครับเป็นลูกตั้งเล่นจากเส้นเขตประตูของทางด้านนี้ครับเจริญรุ่งเรืองฮะ
ดูบอลเนี่ยเจริญรุ่งเรืองก็ยังนำอยู่แค่ลูกเดียวโอ้ยังไม่ปลอดภัยนะช่วงนี้ครึ่งเวลาหลังให้เวลาเวลายังพอมีเนี่ยสำหรับทีมงานของจางหายเอ็กซ์สบายฟาร์ม มาดูว่านึกว่าตีสี่อะเสียงใหม่หอน โอ้ มาดูรับบอลไม่ได้ผู้สับตูทางหน้าของรถกวีไปที่หน้าของอาโซอาโรยทางสวนแล้วทีมงานของจางหายเอ็กซ์สบายฟาร์มแล้วดูอาโซอาโซบิดเข้าขวาแล้วมาดูยัดมาจังหวะนี้ด้านหน้าดูด้านหน้าของเนี่ยเกียรติศักดิ์แล้วอาโซตวัดไปจังหวะนี้ยังเป็นบอลทางด้านของจางหายม้วนม้วนแล้วกลับมาที่ทางด้านของกิตทีไปที่อาโซฮะ
ดูครับอาโซซับโยกซ้ายโยกขวาจังหวะนี้ยัดเข้ามาแล้วยังติดบล็อกผู้เล่นของนี่ครับเจริญรุ่งเรืองและขยับกลับมาก็ยังเป็นลูกทุ่มจากเส้นข้างของด้านจางหายครับนี่ครับจางหายเอ็กซ์ไมล์ฟาร์มครับช่วงท้ายๆเกมหรือเปล่าครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บฮะ
โอ้โหคือเวลาหลังมาที่หน้าของกิตทีตีบอลยัดเข้ามาผู้เล่นเลขเจ็ดสิบทางหน้าของเกียงศักดิ์ยัดมาแล้วเข้าซ้ายยิงไม่ดีบอลหลุดออกหลังไปฮะ
โอ้โหนี่ครับจังหวะนี้ทางซ้ายทีขวาทีครับไม่ดีครับบอลหลุดออกหลังไปลูกตั้งเล่นครับฟุตบอลด้านหลังครับพอรักษาประตูถ้าดูครับลูกตั้งเล่นของด้านนี้ครับเจริญรุ่งเรือง
ดู บอลทางด้านของเนี่ยทีมมาของจางหายตัดได้แล้วแทงไปจังหวะนี้ลึกไปอ่ะวุฒิดันแล้วไม่ทันแล้วบอลหลุดออกข้างฮะ โอ้ไปที่รถตู้ฝั่งนู้นนะบอลที่ทีมมาของเนี่ยเจริญรุ่งเรือง
เอาไปดูเกมกันต่อครับบอลของทางด้านนี้ครับ เจริญรุ่งเรืองครับขึ้นเกมมาจังหวะนี้แล้วก็ล้มลงไปผู้ตัดสินไม่เป่าครับลูกทุ่มจากเส้นข้างก็ได้ทีมงานจางหายมาแล้วเว้ยมาในผู้รักษาประตูช่วงท้ายเกมครับของธนาจางหายครับดูครับจะเดินยังไงครับยังไม่ผ่านครับเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายแล้วดูยกมาจังหวะนี้ดีดมายังไม่ดียังติดอยู่ที่ผู้เล่นเลขเจ็ดสิบของทางด้านนี้กับจางหายพลิกขยับกลับมาเบิ้ลมาไม่ดีและจังหวะนี้เฮียแล้วบอลสวนกลับของทางด้านทีมงานเจริญรุ่งเรืองยกมาไม่ดีก็ยังเป็นบอลของด้านจางหายครับกลับขยับกลับมาใหม่และจังหวะนี้ที่ไอ้หนุ่มทองงามแล้วทางซ้ายเติมมาแล้วแล้วดูโยกมาตรงนี้ดีเลยเกมช้าไปไม่ได้ครับพลิกซ้ายพลิกขวากลับขยับกลับมาตั้งกันใหม่ครับเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายครับ
ดูขยับ speed เกมเร็วขึ้นเดินที่มาของเนี่ยจางหายขยับไปที่เนี่ยไอ้หนุ่มน้อยอาโซแล้วปิดย้อนกลับมาเก้าสิบหกยัดแล้วเฮ้ยอย่าสกัดซ้ำเซฟโอ้
เนี่ยผู้รักษาประตูเซฟไปแบบสุดสวยครับ โอ้โห
โอ้
โอ้โหนี่ครับเห็นจังหวะผู้รักษาประตูเซฟมาคู่นี่ครับนึกถึงผู้รักษาประตูแมนยูเลยนะ
อ่า
เออนี่ครับผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้นิดหน่อยครับมือไม่ได้เลยครับ
เราจะพูดอย่างถอดเรื่องกันนะของจางหายแล้วซัดเฮ้ยเซฟ
โอ้ นี่ครับงานชุกครับช่วงนี้
แล้วจุกฮะโอ้โห เรียกว่าปฏิวัติไม่ใช่ปฏิวัติไม่เล่นทีมชาติโอ้โหหมาเรื่องแล้วกูพุทธศิษย์ปั่นกูไม่พอ
อ่า
ไม่เห็นกูไม่รู้จักใครในเชียงใหม่หน่อยไม่ปั่นกูไง
ผู้ตัดสินก็ปั่นครับสุลต่านไก่ก็ปั่นนะอะไรกันนี้ก็ปั่นกันใหญ่เลย
เออ
เอาครับมาชมเกมครับสำหรับในคู่นี้ครับ
ครับลงครับจังหวะนี้ครับช่วงท้ายเกมครับจางหายมาแล้วยังไงครับไปที่ของขวาตัดเข้ามาแล้วก็พับ
เกมการแข่งขันครับของคู่นี้ครับก็ เป็นการพบกันครับระหว่างทางด้าน
พับโอ้โห
ทูเอสเสือดำครับมาในชุดเสื้อสีแดงครับกางเกงดำครับถุงเท้าดำครับ
ไป เป็นบอลของทีมงานจางหายกันต่อครับช่วงท้ายเกมครับดูครับดูครับขยับเข้ามาดีส้นตีนมาตรงนี้ทางขวาตัดไม่ทันครับอาโตแล้วก็
พบกับทางด้าน ห้องบอสสเตชันครับมาในชุดเสื้อสีม่วงครับกางเกงสีน้ำเงินและถุงเท้าสีน้ำเงินครับ
ครับลูกตั้งเล่นจากเส้นเขตประตูของเธอนะครับทีมงานครับเจริญรุ่งเรืองครับเจริญรุ่งเรืองครับ
อ่าครับเปิดเกมมาก็ฝาวครับตอนนี้ครับสำหรับทางด้านทูเอสเสือดำ
จะรักษาสกอร์ที่นำอยู่ครับหนึ่งประตูได้
ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกครับสำหรับทางด้านห้องบอสสเตชันครับ
จากกิจบัวขี้บอกกันเลยว่ามึงมาเตะสนามถูกแล้วฮะ นะฮะทีมงานของเชียงใหม่คันที่ฮะมึงไม่ต้องกลัวมึงตามมาจากพิโลกฮะ
เอาครับตอนนี้ครับจะเป็นบอลครับของทางด้าน
เดี๋ยวดูยกขยาไปกว่านี้ทีมงานของนี่เจริญรุ่งเรืองรถวีขวาบอลไม่ได้แล้วจะสวนจะโต้โห
ห้องบอสสเตชัน ดูว่าตอนนี้ครับลูกฟรีคิกครับโอกาสลุ้นประตูครั้งแรกครับสำหรับทางด้านห้องบอสสเตชัน
แล้วดูบอลมาใหม่ไปต่อมาที่ ทีมงานของจางหายเอ็กสบายฟามา
ดูครับโยกขยับกลับมาที่บริเวณเจ็ดสิบครับกองหน้าตรงนี้ตกเหยียบบอลแล้วพุทธศิลป์เป่าหลังไป
ก็ขณะนี้นะฮะเป็นคู่ที่ สิบสามแล้วนะครับจากทั้งหมดสิบเก้าคู่นะครับในวันนี้ครับทั้งสองสนามนะฮะ
ดังไปโอ้ โอ้ยกองหลังของเราจะไม่ได้ครับการที่ของเราไม่ได้ครับดูครับจังหวะนี้ครับลูกตั้งเล่นกันต่อบอลของ
สนามละสิบเก้าคู่นะครับ อ่าครับตอนนี้ครับลูกฟรีคิกครับ ห้องบอสสเตชันแล้วแหมผู้ตัดสินครับ
หาย
หายเอ็กสมายฟามา
เป่านกหวีด
ดูว่าเริ่มเลยกันใหม่ไปกันต่อ
นี่ครับเมื่อสักครู่นี้ครับแหมผู้ตัดสินครับเบรกเกมก่อนครับก็
ระดับของนี่เจริญรุ่งเรืองก็ลุกขยับมาใหม่ยกอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะดู
มีผู้เล่นครับในแนวรุกครับ ของทางด้านห้องบอสสเตชันครับไปอยู่ในแผงกำแพงครับผู้ตัดสินก็อธิบายให้ครับ
ของเนี่ยเจริญรุ่งเรืองเนี่ยสีขาว
ครับ
แล้วตอนนี้ครับห้องบอสสเตชันก็ยิง
ดูครับเวลาทำการแข่งขันครึ่งเวลาหลังครับหกสิบวินาทีครับ
บอลข้ามคานออกไปครับ เอาครับมาชมเกมกันต่อครับสำหรับในคู่นี้ครับ
มาดูกันต่อครับด้วยเนี่ยช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับหนึ่งนาทีครับมาดูกันที่ว่าในฮะจางหายเอ็กซ์ไมฟาร์มจะตามตีเสมอได้หรือไม่หรือจะเป็นทางด้าน
เอาครับมาชมเกมกันครับสำหรับในคู่นี้ครับ
งานนะ จะเดินลุก
จะเหลือลูก
บอลอยู่ที่ด้านทู
บอลตีมาจังหวะนี้ครับยกยาวมาแล้วก็
เอสเสือดำ พบกับทางด้านห้องบอสสเตชัน X น้องน้ำหนาวครับ
ผู้รักษาประตูนะจางหายแล้วก็แล้วก็
เอาครับจังหวะนี้แล้วแม่ไม่ได้ครับลูกนี้ครับผู้ตัดสินครับให้เป็นบอลครับของด้าน
ขยับบอลมาทางซ้ายครับ มาแล้วก็
ผู้รักษาประตูครับเริ่มเล่นขึ้นมา
หัวบอลที่ของเนี่ยจางหายเอ็กสบายฟาร์ม
เอาครับผู้รักษาประตูครับจะเริ่มเล่นขึ้นมาครับสำหรับในคู่นี้
เกี่ยวมาที่ของ โยกเขาซ้ายแล้วก็มือปาจังหวะนี้เจ็ดสิบเก้ามือแล้วเรียบ
นี่ครับบริเวณเจ็ดสิบเก้าอย่างทางด้าน
เอาครับจังหวะนี้ครับบอลอยู่ที่หน้า ทู เอส
แล้ว
ทู เอส เสือดำครับ
ไปแล้ว
เดิน
ไปกันต่อครับสำหรับในจังหวะนี้ มาครับจังหวะนี้ครับได้บอลอยู่ครับออกบอลมาทางขวา
จะสบายอยู่แล้ว
ขึ้นเกมขึ้นมาครับในจังหวะนี้ครับ
นาทีไหนไม่
เราก็
ทีบา
ดูครับ
แบบนี้แล้วก็
การรับส่งต่อบอลครับเป็นด้าน ทู เอส เสือดำครับที่ดูจะครอบครองบอลได้มากกว่า
ดูครับนาที
อ่าก็จังหวะนี้ครับกลับมาที่ด้าน
จางหาย
ทู เอส เสือดำ
นี่ครับจางหายเอ็ก
ยกมาจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านนะ
กันสมัคร
ยังได้บอลอยู่ครับจังหวะนี้ครับสำหรับทางด้าน ทู เอส เสือดำ
ภาพนกหวีดแล้วก็
ทู เอสเสือดำครับมากันต่อไปกันต่อครับ
นี่ครับเสมอ
ดูครับยังได้บอลอยู่ครับทางด้านซ้าย
ครับนี่ครับโดน
เคาะมาครับจังหวะนี้ครับสั้นๆใกล้ๆครับ
นาที
ดูครับจังหวะนี้ครับแตะหลบมาครับ
หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
แล้วยังไม่ผ่านนะจังหวะนี้ครับ
ผู้ตัดสินครับ
อ่าครับจะเป็นบอลเริ่มเล่นครับของหน้าผู้รักษาประตู
ลูก
ผู้รักษาประตูครับ
รวมพล
ให้บอลออกมาทางด้านซ้ายครับ
ดวลกันแบบ
มาครับสำหรับทางด้านนี่ฮะห้องบอสสเตชัน
เสมอกันใน
ห้องบอสสเตชันครับให้บอลมาครับทางซ้าย
สอง
โอ้แล้วต่อจะพูด
ยังไม่ผ่านนะจังหวะนี้ครับแล้วขยับแทงมาจังหวะนี้ครับทางด้านซ้าย
มานอน
อ่าก็จังหวะนี้ครับสำหรับทางด้านทูเอสเสือดำแล้วยิงลูกนี้ก็
มาหากูสองคนเอาเอ็มมา
เรียบร้อยเลยครับโอ้เป็นประตูครับสำหรับทางด้าน
เอาเสียมา
ทูเอสเสือดำครับ
หามา
ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วเลยครับสำหรับทางด้านทูเอสเสือดำครับ
ผู้หญิงเนี่ยแถวประตู
เอาละครับขึ้นนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เปิดไว้กันเลยเขาเรียกห้องเชือด เออเนี่ยเป็นห้องเชือดเจมครับ
เอาครับยิงประตูขึ้นนำไปแล้วครับสำหรับทางด้านทูเอสเสือดำ
ประกาศ ไม่ไก่ครับผม
ไม่สตาร์โพสพี่ไก่เขาบอกเอาสตาร์โพสไปยิง
ใครก็ได้ในแผงรูปเอาสตาฟโค้ชมายิงได้ไหม
อ่า อ่าฮะ
ยิงได้ครับยิงสตาฟอย่างตะไก่นี่แหละ นี่ชอบมีปัญหากูได้เลย
เอาครับมาชมเกมกันต่อครับสำหรับในคู่นี้
จะหลุดออกสนามไปเลยก็หลุดออกสนาม
บอลอยู่ที่ทางด้าน
เลยนะที่มองไปนะ
จะเป็นบอลเริ่มเล่นครับของด้านทูเอสเสือดำ
นี่พี่ไก่บอกว่าอยู่ข้างรถครับมีอยู่สองกระบอก
อ่าครับเจอบอลเริ่มเล่นขึ้นมาใหม่ครับสำหรับทางด้านทูเอสเสือดำครับ
อ่าใกล้สงกรานต์แล้วครับ
บอลอยู่ที่หน้าผู้รักษาประตู
อาบน้ำไปเต็มเปรี้ย
ขอสั้นๆครับจอนี้ครับออกบอลมาทางด้านขวา
เนี่ยต้องเนี่ย
อ่าครับยังได้บอลอยู่ครับจอนี้ครับโยกเข้ามาครับสำหรับทางด้านทูเอสเสือดำ
เรื่องกันทางด้านนี้ครับทีมงานครับ
ออกไปทางด้านซ้าย
เลยเออบางอาจางหาย
อ่าเอก
เอาครับพาขึ้นมาครับจอนี้ครับทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายครับ
งานของสมัย
ขยับสับลูกนี้ครับแล้ว
หลังจากที่
ดูครับยังได้บอลครับเอาครับออกทางขวาแล้วก็
บางเจริญได้
แม่ไม่ได้ครับจอนี้ครับเป็นบอลออกไปแล้วครับ
ก็เข้ารอบ
งานนี้จาง
ผู้ตัดสินครับให้เป็นบอลครับลูกทุ่มเข้ามา
อ่า
เอาครับอยู่ที่ด้านห้องบอส
ผมสาม
ห้องบอสสเตชันครับ
การเกษตรฮะ
เซตบอลขึ้นมาใหม่ครับอยู่ที่กัปตันทีมของพวกเขาครับ
จุด
คนแรกของทางด้านครับ
นี่สกอร์ตอนนี้พวกเขาตามหลังอยู่นะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่ง
แปดฮะ
แล้วให้จังหวะนี้ไม่แม่นครับแล้วไปบอลออกไป
เดินไปราย
เอาครับจะเป็นบอลครับลูกทุ่มเข้ามาครับสำหรับทางด้าน ทูเอสเสือดำเอาครับทูเอสเสือดำครับจะได้ทุ่มเข้ามา มากันต่อครับตอนนี้ครับทูเอสเสือดำครับ
เรียบร้อยอ่ะ
มาตอนนี้ครับทางขวา
ลงในเกมกันครับ
ให้บอลออกไปทางกราบซ้ายครับ
ของทางด้านนี้ครับ
คืนเกมกันใหม่ครับ ทู เอส
เจริญรุ่งเรืองครับ
เอาครับ ทู เอส เสือดำครับแล้ว
เป้าครับ
แม่ลูกนี้ก็ไม่ผ่านนะเป็นบอลออกหลังไปครับ
โทษบอกเลยว่า ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวครับมาดูเขาครับว่าจะ
จะเป็นบอลครับเริ่มเล่นขึ้นมาใหม่ครับสำหรับทางด้าน
เดี๋ยวผู้รักษาประตูของทางด้านนี้ครับจางหาย
ผู้รักษาประตู
X นี่ครับ
สมัยฟาร์ม
ครับ
ผู้รักษาประตูอย่างทางของรุดกวีด่วนแต่ทางด้านของไข่ตุ๋นนะ
อ่าก็ตอนนี้ครับวางยาวๆขึ้นมา
มือครับ
ยังได้บอลอยู่ครับแล้วแม่ลูกนี้ครับไม่ผ่าน อ่าก็ตอนนี้ครับยังได้บอลครับสำหรับทางด้านซ้าย มากันใหม่ครับสำหรับทางด้านในตอนนี้ครับห้องบอสแล้วยิงลูกนี้ก็โอ้ดูครับยังไม่ได้ห้องบอสสเตชันครับเอกน้องน้ำหนาวฮะ มีโอกาสยิงไกลครับจังหวะนี้ครับแต่ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ